สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมดีเจต้นสรพงษ์จิตสุนทรรายงานตัวเช่นเคยครับและนี่คือ Osotspa เอฟ ซี ที วี นั่นเองแหม ต้องบอกว่ารายการของเราเนี่ยพอไม่มีผมเนี่ยนะฮะหลายๆคนก็คิดถึงพอมีหลายๆคนก็บอกว่าเบื่อแล้วเอาใจไม่ถูกจริงวันนี้เอาใจคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวต่างจังหวัดกันหน่อยดีกว่าผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับที่นี่เนี่ยหลายๆคนทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเมืองเก่าเป็นกรุงเก่ามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับหนึ่งในนั้นก็คืออารามต่างๆวัดเยอะมากนะฮะที่นี่ครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากผมพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศสวยๆงามๆแล้วผมพาคุณผู้ชมมาเร้าใจกับเกมการแข่งขันกันด้วยครับ และรายการการแข่งขันที่เร้าใจนั่นก็คือ Toyota League Cup ครับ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 แต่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 แน่นอนที่สุดแล้วครับรายการการแข่งขันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเส้นทางเราสดใสมากๆครับรอบหกสิบสี่ทีมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรอบแรกก็บอกครับจัดไปเต็มข้อ หกศูนย์ จามจุรียูไนเต็ดถึงขั้นล็อก หกเม็ดนะฮะแล้วก็ลอยลำเข้ามาครับคุณผู้ชมครับลอยลำเข้ามาแบบสบายๆมาในรอบสามสิบสองทีมวันนี้เราเจอกับ Ayutthaya ต้องบอกว่า Ayutthaya เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองแต่เป็นทีมที่มาจากดิวิชั่นหนึ่งหรือว่า ดี วัน นั่นเองนะครับชื่อชั้นก็บอกอยู่แล้วครับว่า Ayutthaya เนี่ยมาจาก ดี วัน อาจจะมีดีแค่หนึ่งมาจาก ดิวิชั่นที่เป็น ดี หนึ่ง แต่ของเราเนี่ยดีทุกผู้เล่นดีทุกคนดียันกองเชียร์เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าก่อนเกมจะเป็นยังไงกันบ้างป่ะ ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับพี่หนุ่ยนะครับพี่หนุ่ยสวัสดีครับพูดถึงเส้นทางกันหน่อยล่าสุดเลยเนี่ยโอ้โหในลีกนี้เนี่ยจัดมาชุดใหญ่นะ หกศูนย์
ครับก็ก็จริงๆแล้ววันนั้นก็เป็นจังหวะที่ เข้าล็อกเราในจุดที่พอเราได้ประตูเขาก็โหมบุกนะฮะแล้วเราก็อาศัยจังหวะในการโต้กลับแล้วก็ความแม่นยำวันนั้นก็ก็ถือว่าลงตัวนะครับ
ครับ ครับ มนต์เสน่ห์ของโตโยต้าลีกครับก็คือแพ้ไม่ได้
ครับ
แพ้กลับบ้านแล้วก็บอกกลับบ้านแน่นอนเป็นยังไงกันบ้างแล้วผมทราบมาว่ามีผู้เล่นที่มาทดแทนกันหลายตำแหน่งทีเดียวในวันนี้พูดถึงเกมหน่อยดีกว่า
ครับก็วันนี้ เราก็ถือว่าต้องเน้นในเรื่องของเกมเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเราก็ต้องหวังเข้ารอบลึกๆของ Toyota League Cup
ครับ
นะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับเมื่อเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างตึงเครียดแล้วก็เป็นเกมที่หนักแล้วเรามีเวลาเวลาพักแค่สองวันเนี่ยนะฉะนั้นการที่เราเตรียมแผนไว้สำหรับการ rotation นักฟุตบอลเนี่ยมันเลยส่งผลมาถึงวันนี้ที่ถึงแม้ว่าเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเยอะแต่ว่าเราก็เน้นเน้นถึงผลงานที่จะต้องสร้างให้กับ ในในทัวร์นาเมนต์ของลีกโตโยต้าเนี่ยนะฮะให้ให้สู่รอบลึกๆแต่ไม่ได้เราไม่ได้ประมาทคู่ต่อสู้เพราะว่า Ayutthaya เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมเป็นทีมที่มีคู่ต่อสู้ที่มีคุณภาพแล้วก็มีตัวนักเตะที่มีระดับที่เคยผ่านไทยลีกมาค่อนข้างหลายตัวครับ
ครับ ยังไงแล้ววันนี้ก็ต้องเอาใจช่วย ขอให้พี่หนุ่ยโชคดีแล้วกัน
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับ วันนี้ไม่ขอสามแต้มนะ แต่ขอเข้ารอบ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับวันนี้ไม่มีแต้มมีแต่ชนะครับโอเค
ก่อนเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับหนึ่งนักเตะนะครับ วันใหม่ครับ สวัสดีครับวันใหม่ครับ วันใหม่ ผมไม่ไปแค่แมตช์เดียวเนี่ย คุณโอ้โหสร้างปรากฏการณ์ฉายาของคุณเนี่ยในสนาม เขาตั้งฉายาให้ว่าวันใหม่ลูกไฟเลยเหรอ
อ่าไม่รู้ครับไม่ได้
ยิงหนักมากนะ
ไม่ได้ดู โซเชียลเน็ตเวิร์กครับ
ไม่ได้ลงโซเชียลด้วยไม่เล่นโซเชียลเลยเหรอ
ครับ
คุกกี้รันเล่นไหม
เล่นเล่นครับ
<laughs> อ่ะพูดถึงรายการแข่งขันนี้กันหน่อยดีกว่ากับ Toyota League Cup ซึ่งเป็นฟุตบอลที่แพ้แล้วตกรอบน็อกเอาท์เลย แล้วก็ในรอบ หกสิบสี่ ทีมเนี่ย เราเอาชนะจามจุรีมา หกศูนย์ คุณเป็นหนึ่งในสกอร์แล้วด้วย
ครับผม
ก็ยิงหนักเหมือนเดิม วันนี้เจอกับ Ayutthaya ความพร้อมในร่างกายก่อนเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีบาดเจ็บ
ครับ ครับ
ความมั่นใจ
ความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
กำลังใจ
กำลังใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
วันนี้เนี่ย พี่ไม่ขอสามแต้ม
ครับผมก็ไม่ขอสามแต้มครับผมขอเข้ารอบครับ
แม่ไม่เอาสามแต้มขอเข้ารอบ
ครับผม
คิดว่าวันนี้ บรรยากาศสนามแบบนี้เข้าทางหรือไหม
ก็ ก็น่าจะเข้าทางครับ
มองคล้ายๆกับสนามอบจสระบุรีเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เอาละเดี๋ยวจะได้เห็นงานขอให้โชคดี
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ
ยิงได้ยังไง และตอนนี้นะครับเรามาอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะครับว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นในแมตช์นี้เนี่ยมีใครกันบ้างไปรับชมนะครับคุณผู้ชมครับ
และมาดู สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นของทีมพลังเอ็มในนัดนี้กันครับ ต้องเรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนเกือบยกชุดนะครับ พลังเอ็มยังมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูครับเป็นณรงค์วงทองคำแผงกองหลังครับคู่เซนเตอร์เป็นศักดาฝ่ายอินยืนคู่กับโมดิโบวิลเลียมพอล แบ็กซ้ายเป็นวันใหม่เศรษฐนันแบ็กขวาคาตาโนะฮิโรมิชิกองกลางครับเจฟฟสันกุสเมามาเซียนะครับ ด้านซ้ายเป็นคับฟ้าบุญมาตุน ด้านขวาเป็นจักริดบุญคำกัปตันทีม กองหน้าวันนี้ครับสามตัวนะครับ หน้าเป้าเป็นอารอนดาซินวาครับ ฝั่งซ้ายเป็นอนิรุธสืบยิ้ม และฝั่งขวาเป็นณัฐวุฒิคำริน
เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับคุณผู้ชมครับผมอยู่บนอัฒจันทร์เรียบร้อยครับวันนี้เนี่ยผมได้ที่นั่ง วี ไอ พี ทีมเยือนนี่เลยนั่งอยู่ข้างๆมัวมัวสวัสดี สวัสดีครับอีกหนึ่งท่านครับชาวตั้นครับสวัสดีครับชาวตั้นสวัสดีครับพี่เบียร์ครับผมสวัสดีครับพี่มีครับผม อยู่ท่ามกลางนักเตะแบบนี้เนี่ยเราก็ไปพูดคุยกับนักเตะที่เป็นนักเตะไทยมาเยอะแล้ว พูดคุยกับนักเตะต่างชาติหน่อยดีกว่า How you feel about this game? โอเคตามนั้นนะฮะคุณผู้ชม ก็ How you feel about this game today?
Today, ooh, three point today, my friend.
อืม
Three point sure.
How can it be three points, my friend?
Three point, my friend.
How can it be three points?
Three point seven, my friend.
No, you knock them out, my friend.
So three point, my friend.
Next round, you gotta say. You can't say three points. It's not competition, my friend. Amateur.
I know, my friend.
You play basketball.
พูดอะไรวะ ไม่รู้เรื่องอะไปดูเกมการแข่งขันดีกว่ามาแล้วคุณผู้ชม
ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ Ayutthaya เอฟ ซี ครับนำทีมมาโดยกัปตันทีมครับสรศักดิ์แก้วอินตา เปรมวุฒิวงดีครับและณัฐพัฒน์สมศรีสิทธิชัยไตรศิลป์
ชื่อชั้นไม่เกี่ยวกับผลการแข่งขันการเล่นแสดงในสนามความแข็งแกร่งแล้วก็จบด้วยชัยชนะคือผลของการแข่งขันนะครับฉะนั้นชื่อจะอยู่อันดับอะไรก็แล้วแต่จะอยู่ดิวิชั่นไหนก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวนะครับฉะนั้นต้องสู้กันด้วยความสามารถในสนาม
เริ่มเกมการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ วันนี้ครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็มีพี่น้องแฟนบอลนะครับของเจ้าบ้านเข้ามาให้กำลังใจกันค่อนข้างหนาตาครับเกือบเต็มความจุของสนามทีเดียว มาดูจังหวะทักทายก่อนครับจากกินบุญคำครับลูกนี้ได้ยิงด้วยซ้าย อารอนอีกครั้งหนึ่งกดลูกนี้นะครับ ก็ยังไปเข้ามือของผู้รักษาประตูของ Ayutthaya เอฟ ซี ครับ ช่วงต้นเกมนะครับต้องบอกว่าพลังเอ็มครับพยายามที่จะบุกใส่เป็นชุดนะครับแล้วก็สร้างโอกาสในการบุกเข้าทำประตูอย่างต่อเนื่อง พลังเอ็มของเราครับก็หวังที่จะทำประตูแรกให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายขึ้น แต่วันนี้ครั้งหนึ่งอันนี้รู้สึกยิ้มครับ ก็ยิงลูกนี้ไปไปติดทศพลอิ่มทรัพย์นะครับผู้รักษาประตูของ Ayutthaya เอฟ ซี เจ้าบ้านมีจังหวะทักทายเหมือนกันนะครับยิงมาลูกนี้ยังไปตรงตัวของณรงค์ครับ โยนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งณรงค์ยังคว้าไว้ได้นะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะลงสัมผัสเกมเท่าไหร่ครับแต่วันนี้ครับโอกาสมาถึงแล้วนะครับ ณรงค์ก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวครับสำหรับเกมในวันนี้ มาดูลูกนี้ครับอารอนครับเรียบร้อยครับซัดไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นความสามารถของอารอนดาซินวาครับลูกนี้ที่กระชากหลบผู้เล่นของอยุธยานะครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายนะครับ ยิงบอลไปฉลับขาของผู้เล่นอยุธยานะครับแล้วก็บอลลอยโด่งนะครับข้ามหัวทศพลอิ่มทรัพย์เข้าไปนะครับ ต้องบอกว่าเป็นประตูแรกที่มาเร็วนะครับนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพลังเอ็มออกนำ หนึ่งศูนย์ ครับจังหวะนี้บ้างนะครับของทางเจ้าบ้านอารอนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจังหวะนี้ตัดบอลจากผู้เล่นของอยุธยาแล้วก็โอ้โหยิงลูกยิงใบไม้ร่วงลูกนี้นะครับ ตาไวครับอารอนนะครับลูกนี้ฉวยโอกาส ยิงไกลทีเดียวนะครับ ท้ายครึ่งแรกครับอยุธยาบุกขึ้นมาแล้วก็ ไม่ผ่านณรงค์นะครับ ออกมาตัดบอลไม่ได้จบครึ่งแรกครับก็เป็นพลังเอ็มนะครับที่บุกมานำ Ayutthaya เอฟ ซี เจ้าบ้านนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากประตูของอารอนดาซินวา ช่วงพักครึ่งครับก็มีกิจกรรมนะครับจากทางด้านของโตโยต้านะครับ บนอัฒจันทร์ครับวันนี้อภิภูครับไม่ได้ลงเล่นแต่ก็มีส่วนร่วมครับกับกิจกรรมของโตโยต้า เริ่มครึ่งหลังครับพลังเอ็มบุกต่อเนื่องเจฟเฟอร์สันได้ยิงลูกนี้จังหวะต่อเนื่องครับเป็นทางด้านของณัฐวุฒิคำลินครับได้กดด้วยขวาลูกนี้นะครับโอ้โหผู้เล่นของอยุธยาครับตามมาบล็อกไว้ได้ทันเติมมาอีกครั้งหนึ่งครับคาตาโนะมาถึงอารอนอารอนตบเข้าซ้ายแล้วก็ฉวยโอกาสยิงลูกนี้โอ้โหคาตาโนะได้ซ้ำก็ยังไม่ได้ประตูครับพลังเอ็มยังนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นครับเป็นทางด้านของอารอนดาซินวาครับลูกนี้ความสามารถเฉพาะตัวครับล็อกเข้าซ้ายนะครับแล้วก็เลือกยิงเลยครับลูกนี้ส่งบอลสู่ก้นตะข่ายนะครับพลังเอ็มออกนำ สองศูนย์ ครับจากเขาคนเดิมอารอนดาซินวานะครับ ชมภาพช้าอีกครั้งนะครับจังหวะนี้ครับอารอนนะครับล็อกบอลหลอกกองหลังของอยุธยาครับตบเข้าซ้ายแล้วก็กระชากไปหนึ่งจังหวะก่อนที่จะเลือกยิงนะครับไปที่เสาแรกนะครับ สองศูนย์ ครับพลังเอ็มออกนำ หลังจากเสียสองประตูครับก็บุกกันต่อนะครับอยุธยาก็หวังจะเอาประตูคืนครับ จังหวะนี้ณัฐพัฒน์ยิงข้ามคานออกไปครับและพลังเอ็มครับเปลี่ยนผู้เล่นคนแรกนะครับส่งกฤษดาเกมเด่นนะครับลงไปแทนอนิรุทธสืบยิ้มลูกยิงไกลของทางด้านเจ้าบ้านอีกครั้งหนึ่งครับเป็นทางด้านของปองเทพนะครับลูกยิงข้ามคานออกไปแล้วก็เปลี่ยนตัวคนที่สองครับพลังเอ็มนะครับถอนณัฐวุฒิคำลินออกนะครับแล้วก็ส่งสราวุธจตุรพัฒน์ลงไปเล่นแทนนะครับหายไปนานครับสราวุธแล้วมาดูจังหวะนี้ครับเป็นสราวุธครับที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับแล้วก็จ่ายบอลให้กับอารอน เรียบร้อยครับเป็นแฮตทริกนะครับของอารอนดาซินวานะครับแล้วก็เป็นแอสซิสต์นะครับสุดสวยนะครับของสราวุธลูกนี้อารอนครับยกเครดิตลูกนี้ให้กับสราวุธนะครับที่กระชากหลบผู้เล่นของอยุธยานะครับก่อนที่จะไหลมาให้กับอารอนชมอีกครั้งนะครับภาพช้านะครับสราวุธครับ แหวกแนวรับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับแล้วก็ไหลมาลูกนี้โอ้โหจุดนัดพบครับ เรียบร้อยครับอารอนดาซินวานะครับกดประตูที่สามนะครับเป็นประตูย้ำชัยชนะในนัดนี้ครับ และก็ทำให้วันนี้ครับพลังเอ็มนะครับสามารถที่จะบุกมาเอาชนะอยุธยา เอฟ ซี นะครับในการแข่งขันฟุตบอล Toyota League Cup รอบ สามสิบสอง ทีมนะครับตีตั๋วเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมต่อไป
เก้าสิบนาทีบวกไปอีกสี่ครับเรียบร้อยครับการแข่งขันในวันนี้ครับและนี่คือ Toyota League Cup รอบสามสิบสองทีมสุดท้ายครับผลในวันนี้เนี่ยนะครับเราเอาชนะนะครับกับอยุธยา เอฟ ซี ไปนะครับสกอร์นะครับอยุธยา เอฟ ซี ศูนย์ Osotspa เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบสระบุรีสามแม่ เป็นการยิงแบบแฮตทริกนะครับของอารอนในวันนี้ก็ต้องยกนิ้วให้เขาครับนี่เขาไปเล่นกันในรอบลึกๆต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามแล้วกันนะฮะว่าเราจะไปเจอกับใครในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับสามารถติดตามความเคลื่อนไหวกับการจับฉลากประกบคู่ได้ผ่านทาง Facebook ของพวกเราจบเกมการแข่งขันแล้วเรียบร้อยในวันนี้ทุกคน happy เดี๋ยวเราไปคุยกันหลังเกมดีกว่าว่าแต่ละท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างไปครับ เอาละครับเราต้องมาคุยกันหน่อยนะครับผู้ทำประตูในวันนี้ต้องบอกว่าแฮตทริกไปเลยนะฮะสวัสดีครับอารอนนะครับผมเป็นไงบ้างวันนี้
I'm happy today.
อือ
Uh, thank you ทุกคน Fan club, thank you.
อือ
I'm happy because I help Osotspa. When I help the team, I'm happy.
อ่าฮะ
Very good today.
เข้าไปในรอบลึกๆต่อไปในรอบ สิบหก ทีม เข้มข้นมากกว่านี้แน่นอน เหนื่อยมากกว่านี้แน่นอนฝากถึงแฟนๆหน่อยดีกว่า
Uh, I believe Osotspa because Osotspa have good group. When you, the team have good group, can go sixteen, eight, semifinals, final.
Yeah.
I believe my team. I believe my club.
Uh, yeah, okay. I believe you.
Thank you.
Yeah. อีกหนึ่งคนในวันนี้ Queen Cheese ต้องคุยล่ะ คุยกันหน่อยดีกว่า พี่โย่งสวัสดีครับณรงค์ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ก็ช่วยทีมได้เยอะนะ
นิดนึง
พูดถึงเกมหน่อยดีกว่าวันนี้
ก็เกมก็โอเคครับ เราเล่นดีกว่าเลยเก็บบอลแต่ว่าช่วงหลังเริ่มหมดกันไง
อ่าฮะ อ่ะ
มาไม่พักเลยเหมือนกัน
มาเป็นระลอกอ่ะบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลย
ก็โอเคก็ต้องชมเพื่อนร่วมทีมแล้วก็น้องๆที่ช่วยกันเล่นรวมใจเป็นหนึ่ง
อ่าฮะ ฝาก
ทำให้ทีมชนะ
ฝากถึงแฟนๆกันหน่อยดีกว่า มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆทั้งถ้วยนี้แล้วก็รวมไปถึงบอลที่อยู่ในลีกเราด้วย
ก็ขอให้แฟนๆมาเชียร์โอสถกันเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเตะที่ราชมังหรือสระบุรี ขอให้มาช่วยช่วยกัน เพราะทีมได้ได้ประสบความสำเร็จ
ขอบคุณมากกราบสวัสดีครับผม
โอ้โหพอจะถึงแล้ว
จะถึงแล้วเหรอ
จะถึงแล้ว
เอาอีกนิดนึงกลับมาแล้วครับเพชรฆาตนายกสราวุธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่วันนี้คุณหล่อนะกลับมาแล้วเรียบร้อยความสมบูรณ์ของร่างกายแล้ววันนี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่สำคัญเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ลูกที่สำคัญที่สุดก็คือแอสซิสต์ให้อารอนไปแฮตทริก
ครับผม
รู้สึกไงบ้างกับเกมวันนี้
ก็ดีใจที่ได้กลับมาลงสนามอีกครั้งครับ แล้วก็มีส่วนจ่ายให้เพื่อนได้ทำประตูด้วย ก็ก็ดีใจครับ
ฝากถึงแฟนๆในรอบต่อไปเข้มข้นแน่นอน
ก็อยากให้เชียร์กันเยอะๆครับ ตามเชียร์ไม่ว่าเราจะเป็นทีมเหย้าหรือทีมเยือน ก็ถ้วยนี้เราก็ก็หวังอยู่เหมือนกันครับ
ครับผม
ก็อยากให้ช่วยเชียร์กันเยอะๆครับ
วันนี้ก็มาหล่อนะสุดยอดนะฮะ <laughs> อะไร
เข้ารายการแล้ว
ออกเข้ารายการแล้วเหรอเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะแม่ความสนุกสนานแบบนี้เจอเป็นประจำทุกสัปดาห์จริงๆอ้าววันนี้ไม่มีชื่อเหรอ
อ๋อมีครับผมชื่อเชิญผมมีมายี่สิบเจ็ดปีละ
อ๋อมีชื่อแล้ว
ใช่ครับ
เนี่ยตรงนี้ถ้าใครที่เอ๊ะถามว่าเอ๊ะทำไมพี่บอยไม่มีชื่อพี่บอยมีมานานยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
มีมีมีครับชัดเชิญผมนะครับมีมี
ครับจะมีมีอยู่แล้วมียี่สิบเจ็ดปีแล้วด้วย
จะบ้าเหรอไม่มีแต่ว่าวันเสาร์เนี่ยมี
วันเสาร์นี้ไปไหนอะ
อ่ามีการ์ตูนทางช่องเก้า
ใช่โทรเรียกพี่ดูตอนเช้าด้วย
โอเค
เฮ้ยวันเสาร์ไปไหนอะไรยังไง
วันเสาร์อย่าลืมเจอกันนะครับเรามีนัดกันที่ราชมังคลาเจอกับปตทระยอง
ครับผม
คิดว่าเราตอนนี้เรากำลังไต่อันดับอยู่
อ่า
คิดว่า สนุกแน่นอน แล้วก็คงมีผลการแข่งขันที่ดี พวกเรามาเชียร์กันเยอะนะครับ
แน่นอนครับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันเสาร์ กี่โมงฮะ
เก้าเออประมาณจะเจ็ดโมงกว่าแปดโมง
เจ็ดเจ็ดโมงเตะเจ็ดโมงเหรอ
ไม่การ์ตูนช่องเก้า
ครับผม